สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิว POCO M6 นะครับ นี่คือมือถือที่คุ้มค่าที่สุดสเปคดีที่สุดณเวลานี้แล้วนะ ในงบราคาประมาณ สามพัน กว่าบาท จุดเด่นคือกล้องหลักที่ได้ความละเอียดมามากถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดหกเจ็ด นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับ และรุ่นนี้ยังมีระบบซูม สาม เอ็กซ์ หรือว่า สาม เท่า ซึ่งเป็นแบบ In Sensor Zoom ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ่ายรูประยะใกล้ระยะไกลรุ่นนี้เอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับ และในเรื่องของหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าดีที่สุดในราคา สามพัน กว่าบาทแล้ว รุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วนะครับ สามารถดูคอนเทนต์ได้อย่างเต็มตาเลย แถมความละเอียดของหน้าจอก็ยังได้เป็น Full เอช ดี Plus อีกต่างหากนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ POCO M6 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ได้รับชมนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังด้วยว่าข้อดีข้อเสียของรุ่นนี้มันมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม สีนะครับ สีแรกเลยเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนสีที่สองจะเป็นสี silver นะครับ สีที่สามก็คือสีที่ผมถืออยู่นี่เองนะครับ เป็นสีม่วงหรือว่าสี purple นั่นเองนะครับเราบอกว่าสีที่ผมได้มาดูสวยเกินราคาไปเยอะเลยนะครับเอาเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์เป็นงานกระจกนะครับ ดูหรูหราดูพรีเมียมมากๆเลยทุกคน ด้านหลังเนี่ยโมดูลกล้องไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับ มันจะมีกล้องใหญ่ๆเนี่ยสองวงโผล่ขึ้นมาจากฝาหลังเลย แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี นะครับ ซึ่งในส่วนของแฟลชเนี่ยเขาดีไซน์เป็นแบบวงแหวนนะครับ ขอบของตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับ เป็นงานด้านนะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ มีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ แล้วก็จะมีตัว ไอ อาร์ Remote นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ Hybrid Slot นะครับ ยังไม่ใช่ สาม สล็อตนะ เรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ รุ่นนี้เขาเน้นมาในเรื่องของการถ่ายภาพโดยเฉพาะเลยนะครับ เรามาเริ่มจากกล้องหลังกันก่อนนะครับ รุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยได้ความละเอียดมามากถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่อยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่ง จุดหกเจ็ด นิ้วเลยนะ มีระบบซูม สาม เท่าด้วยนะ แล้วก็เป็นแบบ in sensor zoom นะครับ สามารถรวมพิกเซลได้ด้วยนะ คือการรวมเอา เก้า พิกเซลเล็กนะครับ เป็น หนึ่ง พิกเซลใหญ่ ทำให้มีพื้นที่รับแสงได้มากขึ้นนะครับ ถ่ายกลางคืนเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนกว่าเดิมมากๆเลย กล้องตัวที่สองจะเป็นกล้อง macro นะครับ สอง ล้านพิกเซลเนาะ และกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับอ่าทีนี้เรามาดูกันที่การถ่ายภาพกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนขออนุญาตเริ่มจากกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวและรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ ในส่วนของ เอช ดี อาร์ เนี่ยจะเป็นแบบ auto นะ ส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับ ปรับค่าความเนียนของผิวและรูปแบบใบหน้าเนี่ยไม่ได้เลยนะ เออไม่ได้สักอย่างเลย และในส่วนของ เอช ดี อาร์ เนี่ยไม่มีมาให้ใช้งานนะครับสำหรับโหมดรูปถ่ายเนี่ย Beauty ผมปรับมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เกลี่ยผิวได้เรียบเนียนดีนะครับ skin tone ของผิวเนี่ยอาจจะไม่ได้ละมุนมากนะครับ ไม่เหมือนกับพวก Oppo Vivo นะ ข้อเสียเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลนะครับที่ปรับความเนียนของผิวไม่ได้นะฮะ ส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยตัดได้เนียนมากเลย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมือถือราคาถูกจะไม่ค่อยเก่งการตัดขอบนะ แต่ว่ารุ่นนี้ซอฟต์แวร์ถือว่าดีเลยครับ มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับ โหมด Beauty เนี่ยปรับค่าความเนียนของผิวได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ เอช ดี อาร์ เนี่ยเป็นแบบ auto นะ ส่วนโหมดภาพบุคคลเนี่ยไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับ ความเนียนก็ไม่ได้ เอช ดี อาร์ ก็ไม่มีมาให้ใช้งานนะครับสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยการถ่ายคนผม test มาให้ดูจะมีเทียบทั้งโหมด Beauty ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สาม เอ็กซ์ นะครับ ส่วนโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยจะถ่ายได้ที่ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ เท่านั้นนะ ความคมชัดของภาพเนี่ยถ้าเป็นระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ ถือว่าดีด้วยกันทั้งสองโหมดเลยครับ ส่วนระยะ สาม เอ็กซ์ เนี่ยถ้าถ่ายตัวบุคคลผมว่าอาจจะยังไม่ได้ดีมากนะ ภาพเนี่ยไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ บริเวณใบหน้าเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีอาการเบลอเล็กน้อยนะครับ ส่วนการถ่ายวิวถ่ายดอกไม้ บางรูปจะมีทั้งระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สาม เอ็กซ์ นะครับ โดยเฉพาะการซูม สาม เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเป็นการถ่ายวิวผมว่ามันดีมากเลยนะ ภาพชัดมากนะครับ เพราะรุ่นนี้มีการซูมเป็นแบบ in sensor zoom นั่นเองนะครับทำให้ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยภาพคมชัดไม่แตกเห็นรายละเอียดของภาพได้อย่างชัดเจน ส่วนโหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ต้องบอกว่าถ่ายได้คมชัดมากๆทุกคน ด้วยความที่ได้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เนาะ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ และความละเอียดที่มากถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ทำให้เวลา crop ภาพ ภาพที่ได้เนี่ยไม่แตกเลยนะ หรือเวลาซูมเพื่อดูรายละเอียดส่วนต่างๆ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับส่วนโหมดกลางคืนเนี่ยรุ่นนี้สามารถถ่ายได้ที่ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สาม เอ็กซ์ นะครับ ถ่ายได้ดีมากๆ เกินราคาค่าตัวไปเยอะเลยครับ ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล บวกกับเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เนี่ย โอ้โห มันทำให้ถ่ายภาพได้ดีเลยนะ และรุ่นนี้นะครับที่เขาถ่ายกลางคืนได้ดีเนี่ยก็เพราะว่ารุ่นนี้เขารวมเอา เก้า พิกเซลเล็กเป็น หนึ่ง พิกเซลใหญ่นะครับทำให้มีพื้นที่การรับแสงได้มากขึ้น ถ่ายกลางคืนเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ รุ่นนี้ถ่ายวิดีโอกล้องหลังเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ผมชอบตรงที่เขามีแถบซูมมาให้ใช้งานด้วย มันทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยซูมได้อย่างง่ายมากๆนะครับ แล้วก็สามารถซูมได้สูงสุดอยู่ที่ หก เท่า ส่วนเสียงไมค์จะชัดไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
มาดูกันที่งานวิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับ กับความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ วันนี้แดดอาจจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้มีแถบซูมมาให้ใช้งานด้วยนะครับทุกคน เวลาซูมค่อนข้าง smooth เลยทีเดียวนะครับ นี่คือระยะ สองจุดหนึ่งเอ็กซ์ เนาะ ถือว่าชัดเจนดีเลยนะทุกคน นี่นะฮะ สองจุดหนึ่งเอ็กซ์ เดี๋ยวเรามา test การเดินดูหน่อยแล้วกันว่าจะนิ่งหรือเปล่านะครับ แต่รุ่นนี้ก็ไม่มีการสั่นหรอก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิดีโอมันก็อาจจะมีอาการสั่นบ้างเหมือนกันนะครับ นี่คือย้อนแสงนะ อ่า นี่นะฮะ เห็นพระอาทิตย์ไหม <laughs> ย้อนแสงประมาณนี้ พอได้ไหม อ่ะ โอเคนะครับ ในส่วนของวิดีโอเนี่ยประมาณนี้แล้วกัน
ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะครับวิดีโอชัดเจนดีนะครับเห็นรายละเอียดตัวแบบและฉากหลังได้ชัดมากๆสีสันเนี่ยเหมือนจริงด้วยนะมาลองชมคลิปกันครับ
test งานวิดีโอกล้องหน้านะครับกับความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ อันนี้คือระยะกลางสุดแขนได้ประมาณนี้นะครับ มุมมองก็ไม่ถือว่าแคบนะ ความนิ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้นิ่งนะครับทุกคนเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีกันสั่นมาให้ใช้งานนะครับ ทั้งแบบ โอ ไอ เอส และ อี ไอ เอส เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เดินก็จะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยว test ย้อนแสงดูหน่อยละกันนะครับ นี่คือย้อนแสงนะ โอเคครับวิดีโอกล้องหน้าประมาณนี้แล้วกันครับ
ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอถือว่าได้มาดีที่สุดในเรทราคาไม่เกิน สี่พัน บาทแล้วทุกคน รุ่นนี้การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Dot Display นะครับ หรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับ ขอบของหน้าจอได้ประมาณนี้ไม่ถือว่าหนาเลยนะ เออ ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วน panel ของหน้าจอได้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่มาก หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วเลยนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไปในเรทราคาไม่เกิน สี่พัน บาท ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หกจุดห้า หกจุดหก ไม่เกินนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้เกือบ หกจุดแปด เลยทีเดียว ส่วนความละเอียดของหน้าจอถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ Resolution ของหน้าจออยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ชอบดู YouTube ต้องบอกว่าดูด้วยความคมชัดเต็มตามากๆครับ ส่วนการดู Netflix เนี่ย โอ้โห รุ่นนี้ดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง นะครับ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับ แน่นอนเราว่าราคานี้ไม่รองรับในส่วนของ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ ถือว่าได้มาดีเลยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก พี พี ไอ นะครับ ข้อตินิดหน่อยก็คือในเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับ ได้ peak สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ nit นะครับ ถ้าใครไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะ ผมได้ลองไปใช้งานแล้ว โอ้โห ต้องเพ่งสุดๆเลยทีเดียวและนอกจากนี้นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยก็ยังได้รับใบรับรองจาก ที ยู วี Rheinland นะครับว่าแสงสีฟ้าต่ำอีกด้วยนะครับช่วยถนอมสายตาเวลาเล่นตอนกลางคืนเนี่ยได้ดีมากๆนะครับ Refresh Rate ของหน้าจอรุ่นนี้ให้มา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับถ้าจะเอาเยอะกว่านี้มันก็ต้องเพิ่มตังค์แล้วแหละแค่มี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ให้เนี่ยผมว่าก็ดีมากๆแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆก็คือไอคอนเนี่ยเขาสามารถปรับให้มีขนาดเล็กหรือว่าใหญ่ได้ตามความต้องการเลยเผื่อว่าใครมองไอคอนไม่เห็นอะไรแบบนี้เนาะและนอกจากนี้นะครับถ้าใครซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่นะครับปู่ย่าตายายพ่อแม่อะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าท่านจะมองตัวหนังสือไม่เห็นนะรุ่นนี้ตัวหนังสือขนาดใหญ่มากนะครับและยังสามารถปรับโหมดการอ่านได้ด้วยเผื่อเวลาที่ท่านเล่นตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับหน้าจอจะปรับให้เป็นสีอุ่นๆส้มๆประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าใครจะใช้ในส่วนของธีมสีมืดเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะและนอกจากนี้นะครับเห็นเป็นราคาถูกๆแบบนี้ตัวเครื่องรองรับการโคลนแอปได้นะครับซึ่งรองรับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า แอปเลยและรองรับแอปที่เป็นแอปเกมได้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับชิปเซตเนี่ยได้เป็นตัวใหม่นะนั่นก็คือ MediaTek Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra นะครับซึ่งชิปเซตเนี่ยการทำงานจะเป็นแบบ แปด หัวนะครับก็คือ สอง หัวใหญ่เป็นตัว Cortex เอ เจ็ดสิบห้า Clock Speed สูงสุดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับและอีก หก หัวเล็กเนี่ยจะเป็น Cortex เอ ห้าสิบห้า ทั้ง หก หัวเลยในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าได้คะแนนไปเท่าไหร่คะแนนรวมนะครับได้ไปทั้งสิ้น สองแส แสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คะแนนนะครับ ถ้าถามว่าความเร็วความแรงเนี่ยมันประมาณไหนแรงหรือเปล่า ผมว่าความคิดส่วนตัวนะ มันเป็นแค่ ซี พี ยู ระดับเริ่มต้นนะครับ พวกโครงสร้างต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยกับตัว จี แปดห้า กับ จี แปดแปด นะครับ เพียงแต่ว่าตัว จี เก้าหนึ่ง Ultra เขาจะอัปเกรดในส่วนของ ไอ เอส พี นะครับ ก็คือ Image Signal Processor เขาจะเน้นมาในเรื่องของการถ่ายภาพปรับปรุงในส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเกมก็อาจจะเหมาะกับการปรับกราฟิกแบบต่ำนะครับ เกมผมไป test มาให้เรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมด สาม เกมนะครับ เรามาดูกันที่เกม พับ จี กันก่อนเลยครับ ซึ่งการตั้งค่ากราฟิกผมจะปรับตามนี้เลยทุกคน กราฟิกอยู่ที่ลื่นไหลนะครับ ในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยครับ ตัว gyroscope เนี่ยอาจจะไม่ได้ลื่นนะทุกคน มีอาการหน่วงบ้างนิดหน่อยนะครับ เท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วผมว่าบังคับทิศทางการยิงได้ยากไปหน่อยนะครับ ส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกม ผมว่าเล่นได้ดีเกินคาดเลยนะ ปรับกราฟิกต่ำสุดแบบนี้เหมาะกับตัว ซี พี ยู เลย ไม่ฝืนสเปคตัวเครื่องจนเกินไปด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเรามาเทียบกับตัว ซี พี ยู จี แปดห้า เนี่ย ความลื่นไหลในการเล่นเกม เอาจริงๆผมว่าแทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ เล่นได้ประมาณเดียวกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความร้อนเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่าถ้าเล่นไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงตัวเครื่องก็มีอาการร้อนอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เล่นในห้องแอร์ด้วยนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวชิปเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ด้วย นั่นก็คือ สิบสอง นาโนเมตร ส่วนความอึดของแบตเตอรี่เนี่ยผมเล่นไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แบตลดไปประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ feeling การ touch ของจอเนี่ย touch ได้ดีตาม rate ราคานะครับว่าแบบนี้ดีกว่า อาจจะไม่ได้ touch ลื่นเทียบเท่ากับรุ่นพี่อย่างตัว POCO M6 Pro นะครับ ถ้าเทียบคะแนนความลื่นเต็ม สิบ เนี่ยผมให้ไปที่ แปด คะแนนครับ เกมที่ สอง จะเป็นเกม Free Fire นะครับ กราฟิกอยู่ที่ราบลื่นนะครับ ระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูง จากการที่ลองเล่นมาเนี่ยการปรับกราฟิกแบบราบลื่นเล่นได้ลื่นเกินคาดไปเยอะเลยครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะหน่วงๆซะอีกนะ เนื่องจากว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวแรง แล้วก็ไม่ได้เน้นมาทางเกมด้วย ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับคือเวลาหมุนตัวหรือ pan เป้าตามติดศัตรูเนี่ย frame rate ไหลลื่นดีเลยครับ ภาพไม่กระตุกเลยนะ ส่วน feeling การ touch ของจอก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับทำได้ดีตาม rate ราคา ถ้าที่คะแนนความลื่นเต็ม สิบ ผมให้ไป แปด คะแนนเลยครับ เกมสุดท้ายจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับ กราฟิกต่างๆ ผมปรับสุดได้ตามนี้เลยครับสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยพอปรับสุดทุกอย่างถือว่าพอเล่นได้นะครับ โดยในช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆ ช่วงปล่อย skill พร้อมกันและหลายคนเนี่ย frame rate ร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบหกถึงห้าสิบสาม ประมาณนี้นะครับ คือช่วงที่ลงมา สี่สิบหก เนี่ยจะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็ดีดขึ้นไป ส่วนใหญ่เนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม แต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ย frame rate ร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเก้า ถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ ผมแนะนำว่าให้ปรับกราฟิกแบบกลางหรือแบบต่ำก็ได้นะครับ จะเล่นได้ลื่นกว่านี้อย่างแน่นอน ถ้าที่คะแนนความลื่นเต็ม สิบ เนี่ยผมให้ไป แปด คะแนนครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคน รุ่นนี้มีวางจำหน่ายทั้งหมด สอง ความจุนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นตัวแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวแรมแปด รอม สองร้ ร้อยห้าสิบหก กิก ROM เนี่ยจะเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยสามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ รองรับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ ซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพการอ่านเขียนมาให้ได้รับชมด้วยนะครับอ่ะซึ่งค่าต่างๆสามารถดูได้ตามนี้เลยครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Android สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าได้มาเยอะนิดหน่อยนะครับ ก็คือเยอะกว่า standard นั่นแหละ ก็คือ ห้าพัน กับอีก สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าหลังจากชาร์จไปประมาณ หนึ่งพัน รอบแล้วเนี่ยความจุแบตเตอรี่จะยังคงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ถือว่าแบตอึดมากๆ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับก็รองรับได้แบบมาตรฐานนะครับ ก็คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูกันที่งานลำโพงกันบ้างนะครับทุกคน รุ่นนี้ลำโพงเนี่ยได้มาใช้งาน หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้หลายโหมดเลยครับ นั่นก็คือโหมดร็อก โหมดแจ๊ส โหมดป๊อป โหมดคลาสสิก และยังมีอีกหลายโหมดเลยนะ และยังสามารถปรับแบบ Equalizer ได้อีกต่างหาก สามารถเลื่อนปรับได้ตามใจเลยครับ ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรัก ไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไรแต่ให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดว่าเธอออกมาได้รู้จักกันสักนิดลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้ หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิ
อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกเลยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนั่นเองนะครับ อะแดปเตอร์เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ซึ่งพอร์ตเป็นพอร์ต Type C นะ และชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นเคส ที พี ยู แบบใสนั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะใส่เอาไว้ อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเครื่องตกกันจอแตกกันขอบตัวเครื่องเป็นรอยได้ ในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟิล์มใสนะ ส่วนหูฟังเนี่ยไม่มีแถมนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ารุ่นนี้ข้อดีข้อเสียเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีข้อแรกนะครับ นั่นก็คือความละเอียดของกล้องเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งก็ได้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งส่วน หนึ่งจุด หกเจ็ด นิ้วอีกต่างหากนะครับ และก็ยังมาพร้อมกับการซูม สาม เท่านะครับ ซึ่งเป็นการซูมแบบ in sensor zoom ด้วยนะ ต่อมาก็คือในเรื่องของหน้าจอนะครับ ที่ในเรทราคา สามพัน กว่าบาทได้หน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วกันเลยทีเดียว ส่วนความละเอียดของหน้าจอก็จะเป็น Full เอช ดี Plus อีกต่างหากนะครับ ซึ่งในเรทราคา สามพัน กว่าบาทเนี่ยน่าจะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวแล้วนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยไม่รู้ว่าเรียกข้อเสียได้หรือเปล่า เพราะราคาค่าตัวมันถูกอะเนาะ เออ ข้อเสียนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่าน่าจะพออนุโลมได้นะครับ ก็คือในเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น Facebook การเข้าฟีดข่าว หรือว่าการท่องเว็บต่างๆ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการประมวลผลสักครู่หนึ่งมันถึงจะเล่นได้อะไรแบบนี้แหละ ซึ่งผมก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาและปกติมากกับพวกมือถือราคาที่ไม่ได้แพงนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลด้วยระยะ สามเอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับ เอามาบวกลบคูณหารผมว่ารุ่นนี้ยังไงก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อน่าใช้นะ ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้านะครับ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ แนะนำว่าสั่งซื้อในช่วงของโปรประจำเดือนนะครับ อย่างเช่นพวก เก้า เดือน เก้า สิบ เดือน สิบ หรือทุกวันที่ สิบห้า และทุกวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยลดค่อนข้างเยอะ เครื่องที่ผมได้มารีวิวนะครับ ตอนที่ผมสั่งซื้อเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ผมไปเก็บคูปองส่วนลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเหลือเพียงแค่ สามพันห้าร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครไปเก็บพวกคูปอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อะไรแบบนี้นะ ถูกกว่าผมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ